เอาไหมเอาไหมเอาไหม เมื่อกี้เขาวงมันช็อตไปไหม เอาตัวนี้ผมทายเลยเด้อพี่น้องเด้อสองสองได้ก็
32
32ลูกมีขาดตระกูลอยู่เมื่อกี้เขาไปอยู่กกคำสาพี่น้องครับเครื่องมันช็อตไหม มันห่อน32ลูกน้ำรางเงา ผมว่าน่าจะเป็นลูกบักอันนั้นแหมบัก บูบอกดีกว่า เบิ่งหน้าตามันเขาธรรมชาติเด้อ32ลูกตัวที่สองของเราระวางเสร็จได ต้นตัวขาวแม่นบ่ ตัวขาวแม่นบ่
ตัวขาวดูตัวผู้
ตัวขาวอีขาวก็มี <laughs> เปล่าตายเดี๋ยวมันจะหมดอีกตัวแม่เนาะ ตัวผู้ตัวผู้อีขาวลูกตัวผีเด้อ เอา32ครับเท่าไหร่ เท่าใดเปิดเท่าใด
ตัวนี้ 14,000
14,000เนาะ พันยังได้ราคาเป็นงัวเลี้ยงกับมา32ก็คือโคมนี่ขอเรียกโทรศัพท์อ้ายทีนี้
089
089
285
285
7684
7684
ครับ
อู้มันจะได้กลางห่มพี่น้องควายขั้นนั้นไปฉัดไปพิโลกเต็มรถเลยของไอ้ ตะพ่นบ่ขั้นนั้นแม่นบ่
แม่นแล้วบ่ครับ
ตะพ่นไปนี่เพิ่นอยู่วัดโบสถ์พี่น้องไปเอาอยู่บนเด้อวันจันทร์หรือวันอังคารถามมันเอาผมเคยไปถ่ายอยู่วัดโบสถ์ประมาณ2เที่ยวขึ้นไปหาลูกชายผมนะครับรถของตะพ่นเพิ่นขึ้นมาเอาอยู่เต็มรถเลยนะต้นน้อยๆเราสิมักซื้ออยู่นี่ตลาดนี่กับตลาดมันล่ำ
ครับผม
เอา14,000เด้อพี่น้องครับอย่างไรโทรเอาพี่น้องครับ ขั้นนี้ก็เต็มกับควายเอา <laughs> ตกลม
อืม
เอาไป ตัวนี้หลายปานนี้ลืมไป
ตัวนี้ของเขาครับ
ของเขาเนาะ
ครับผม
เอาไปพี่น้องครับเจอกันมื้อเช้าตอนบ่ายๆเด้อฮ้อนแห้งมื้อนี้ครับ ตะพ่นเพิ่นไปชาตการ ควายเต็มรถเลย มันเสียงหนึ่งคือมันแดด โอ้ยตัวนี้ขาหลุดเลยเด้อนั่น ร้อยเอ็ด ขาขี้แล้วนั่น ไปแล้วครับผม